ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการสร้างตัว Dynamic Flex กันดูนะครับ โดยวิธีการสร้างเนี่ย เราจะสร้าง API ขึ้นมา โดยใช้ตัวภาษา AppScript ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ generate ตัว Flex โดยข้อมูลที่อยู่ใน Flex ในแต่ละ ไอ ตัวหน้าต่างนะครับหรือตัว Bubble นะครับ มันจะเป็นข้อมูลที่มาจากตัว GoogleSheet นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวก็ให้ ทุกคนสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ เป็น test generate flex 0แล้วกัน เดี๋ยวอาจจะมี test อีกหลายตัวนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เดี๋ยวโค้ดนะครับ ผมก็จะให้ ทุกคน แขวนไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ผมก็จะ ใช้แบบนี้นะครับ ตัว Flex ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องไปเอา JSON มาวางนะครับ ก็ ทุกคนไปที่ตัวบอทน้อยนะครับ เพื่อที่จะสร้างตัว JSON Flex ครับตัวนี้นะครับ ต้องสร้างตัว JSON ตัวนี้มาให้ได้ก่อน ก็ไปที่บอทน้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัว Object แล้วก็เลือกมาที่ Flex Message ตัวนี้ แล้วก็กดปุ่ม Add ครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ Go to Flex Simulator โอเค ผมล็อกอินเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้ทุกคนไปที่ตัว Showcase ตัวนี้ ครับ แล้วผมเลือก Flex ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า local search เนาะเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็กดปุ่ม create โอเคเราก็จะได้ Flex มาลักษณะเป็นใบๆแบบนี้นะครับ หลายๆใบ ผมก็ก๊อปตัว JSON นี้ไปเลย อ๋อ เลือกไปที่ view as JSON ตัวนี้ แล้วผมก็ copy ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็จะได้ JSON message เรียบร้อยแล้ว ผมก็กลับไปที่ตัว สคริปต์ของเรานะครับ ผมก็เอาโค้ดตัวนี้มาวางแทนตรงนี้ ครับ ผมวางแทนไปเลย Ctrl V ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวโค้ดตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้เราเห็นเป็น Flex 3ใบนะครับ มันก็จะ มี Flex ใบที่1 Flex ใบที่2 แล้วก็ Flex ใบที่3 มี3ใบนะครับ Flex ใบที่1ก็คือจะเขียนว่า Brown Cafe ใช่ไหมครับ อันนี้ครับ Brown Cafe เห็นไหม ครับอันที่สอง Brown Connie Restaurant ก็คือ อันนี้คือใบที่สองนะครับ ใบที่สองก็คือตัวนี้ นี่ครับมันก็จะเป็น flex 3ใบ ประมาณนี้ครับ 1 2 3 กด save ครับ เอ๊ะทำไมมัน อันนี้มันเกินมานะครับ เดี๋ยวนะ โอเคผมลบตัวนี้ออกไปตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งมันเกินมา ครับน่าจะครบถ้วนละ กด save แล้วผมก็ ต้องไม่ลืมไปตั้งค่าที่ตัวเราเตอร์ด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อย ผมก็กด save แล้วก็จัดการให้ใช้งานได้ก็คือการ deploy เลือกดินสอ เวอร์ชันใหม่ ตรงนี้ทุกคนแล้ว เรียบร้อย ผมก็จะได้ web app มา1ตัว ผมคัดลอกไป แล้วผมก็ ลองเอา web app action เท่ากับ test generate flex 0ใช่ไหมไม่ใช่ โอเคผมก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ มันก็คือตัว JSON ที่ได้มาจากตัว Flex Simulator ตัวนี้นั่นแหละ นะครับ เป็น JSON ตัวเดียวกัน โอเคครับ ทีนี้ เมื่อตัว API เนี่ยสามารถถูกเรียกได้ ถูกเรียกใช้ได้โดยเบราว์เซอร์ มันก็น่าจะถูกเรียกใช้ได้โดยบอทน้อยเช่นกัน เดี๋ยวเราไปลองใช้ API ในบอทน้อยเรียก API ที่เป็นตัว App Script ตัวเมื่อกี้ดูนะครับ ผมก็ สร้างตัว API test generate flex 0นะครับ ชื่อให้เหมือนกันนะครับ เพื่อป้องกัน การ มึนงง action เท่ากับ test generate flex underscore 0โอเค เราก็ทำการ test เหมือนเดิมครับไปที่ train bot แล้วก็ สั่ง intent ใหม่ก็ได้นะครับ test n แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ test flex แล้วกันสั้นๆ ตัว response ก็ เหมือนเดิมครับ เขียนข้อความมาให้เรารู้นิดหนึ่ง อันนี้เขียนไว้ให้เรารู้เฉยๆนะครับ จากนั้นผมก็เรียก API ครับ กดมาที่ existing object เลือกไปที่ API แล้วก็ API ตัวที่เราสร้างเมื่อกี้ก็คือตัวนี้ กด select แล้วก็กด save โอเค จะได้หรือเปล่าก็ต้องมาทดสอบดูนะครับ ผมก็ test เขียนว่าอะไรแล้วนะเมื่อกี้ ขอกลับไปดูนะ test flex นะครับ test flex test โอเคเนาะ มันก็สามารถที่จะ สร้าง flex มาให้เราได้ แต่ว่าอย่างที่ บอกทุกคนไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือ flex ตัวนี้มันเป็น flex แบบ static เนาะ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนข้อความหรือว่าเพิ่มใบของ flex ให้มันมากขึ้นกว่า 3 ใบได้ประมาณนี้ครับ ซึ่งในกระบวนการถัดไปเนี่ยเราก็จะ มาสร้างตัว flex ตัวนี้ครับ ให้มันเป็น dynamic นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ อ่าฮะ ทีนี้จะทำยังไงนะครับ เราก็ต้องมาแก้โค้ดใน API โอเค ผมก็ให้ทุกคนสร้างตัว สคริปต์ ไฟล์ใหม่ขึ้นมาอีกไฟล์นะครับ เพื่อให้มันแยก ออกจากชัดเจน เดี๋ยวถ้ามันซ้ำซ้อนกันมันจะงง ผมให้เป็น flex 1แล้วกัน test generate flex 1ฮะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโค้ดเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะวางไว้ด้านล่างของตัวคลิปให้ โอเคครับ ก็เอาโค้ดมาวางนะครับ ก็ โค้ดผมจะวางไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ เป็นลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็โค้ดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ดูในโค้ดก็ลักษณะคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือ มันก็จะมีตัว ใบของ Flex นะครับ หรือตัว Bubble ตัวนี้สามใบใช่ไหมครับ ลักษณะก็เหมือนกับ ที่เราเห็นในตัวลายนะ ก็คือ 3 ใบนะครับ1ใบ2ใบ3ใบอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง ทำให้มันเหลือแค่ใบเดียว เราก็จะแสดงแค่ใบเดียวเนาะ ส่วนใบอื่นๆ เดี๋ยวเราจะใช้ for loop ในการ gen มันขึ้นมา โอเคไหมครับ เราจะสร้างแค่ใบเดียวก่อน ก็ จากโค้ดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลบ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ออกไปนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาด้วยนะครับ เอาตัวคอมมามาด้วย ผมลบไปเลย กด save แล้วก็ deploy โอเคครับ ผมก็คัดลอก แล้วก็ลองเช็คดูสิ ผมยังไม่ได้ เข้าไปทำตัวเราเตอร์เลยใช่ไหมครับ ต้องทำใหม่ ต้องไปใส่เราเตอร์ก่อน น่าจะโอเค กด save ทำให้ใช้ได้ deploy นะครับ โอเค เรียบร้อย ผมก็คัดลอก แล้วก็ ใส่ action เท่ากับ test generate flex 1แล้วเหรอ ใช่นะครับ ก็เหลือ flex ใบเดียวครับ ตอนนี้ผมมีแค่ brown cafe อันเดียวเนาะ อันอื่นไม่มีใช่ไหมครับ โอเค ก็เหลือ flex ใบเดียวแล้ว เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ลองใช้บอทน้อยเรียกดูสิ ผมก็ไปแก้ที่บอทน้อย ขอใช้ตัว สร้างใหม่ก็ได้นะครับ Test generate flex underscore 1 action เท่ากับ test generate flex underscore 1 โอเค จากนั้นผมก็ไป ที่ train bot ขอใช้ตัว intent เดิมแล้วกันนะครับ ผมเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ จาก0เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไปที่ตัว API แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ กด save ลองดูนะครับ เมื่อกี้เรียก test flex ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันจะขึ้นมา3ใบทีนี้ น่าจะขึ้นใบเดียวแล้วเนาะ เพราะว่าเราไปแก้ เรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาใบเดียว โอเคครับ คราวนี้นะครับ เราจะต้องทำ ใบนี้ให้เจนเป็นหลาย ๆ ตัวโดยใช้ for loop นะครับ ซึ่งถ้าเกิดในตัว Google Sheet ของเรามีอยู่4 สินค้านะครับ มันจะต้องเจนตัว Flex ตัวนี้ครับ ขึ้นมา 4 ใบ นะครับ แล้วก็เอารูปสินค้าไปแสดงตรงนี้เลย โอเคไหมครับ โอเค ก็ เดี๋ยวให้ทุกคน กลับมาที่ตัว สคริปต์ของเรานะครับ สร้างตัวไฟล์ใหม่ตัวหนึ่งนะครับ test generate flex 2 แล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะนำโค้ดมาวางโดยโค้ดเดี๋ยวผมไปเอามาจาก flex 1แล้วกันตอนนี้นะครับก๊อปมาเลย Ctrl A Ctrl C Ctrl V อย่าลืมไปเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับอย่าลืมไปเปลี่ยนชื่อนะ ตรงนี้ก็จะเป็น2นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนแปลง ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ ก็ผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าเป็น header เป็นหัวของมัน เป็นหัวของตัว JSON นะครับ ผมเอาตรงนี้ออกไป ครับ เดี๋ยวนะ เอากลับมาก่อน ผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนาะ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นผมก็เอา สองส่วนนี้ออก ใช่ไหมเอ่ย เสร็จแล้วผมก็เอาสองส่วนนี้ออก ยังครบถ้วนไหมครับ ก็น่าจะครบเนาะก็คือเราก็จะมีบล็อกของตัว Hero กับส่วน Body นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ 2 อันนะครับ Type Bubble ก็คือเป็นตัว Flex Bubble ที่เป็นใบๆเมื่อกี้นะเสร็จแล้ว ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ บรรทัดที่ 105 ใช่ไหมผมก็เปิดคอมเมนต์ตัวนี้ แล้วผมก็ปิดตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ตัวนี้นะโอเค มันจะยังทำงานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ลอง test ดูก่อน ผมก็กด save แล้วก็อย่าลืมนะครับตรงนี้ในเราเตอร์ return โอเคถ้ามันถูกต้องมันต้องทำงานได้เหมือนเดิมนะครับโอเคกด deploy โอเค ผมก๊อปตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวบอทน้อย ก็ไปสร้าง API ใหม่ตัวหนึ่ง test generate flex underscore 2 action เท่ากับ test generate underscore 2 โอเค save เสร็จแล้วก็กลับมาที่ตัว train bot ผมขอใช้ intent ตัวเดิมนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ response ลบตัวนี้ทิ้งไปครับ ลบตัวนี้ทิ้งไป แล้วก็เลือกตัวใหม่ เป็น API ตัว 2 ถ้ามันถูกต้องเนาะ มันต้องทำงานได้เหมือนเดิมครับ มันต้องสามารถที่จะ gen flex ตัวนี้เหมือนเดิม เพราะว่าเมื่อกี้เราย้ายตัว header ของ JSON ไปไว้ข้างล่าง test flex ขอให้ได้ มาสิ อ่ะโอเค yes โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการสร้างใบของ Flex ตัวนี้ครับ ตัว Bubble ตัวนี้ให้เกิดขึ้นหลาย ๆ ตัวโดยใช้ for loop โอเค เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ทีนี้ ผมก็จะกลับมาที่ตัว test generate flex 2 ของเรานะครับ ในส่วนนี้ คือส่วนที่เราจะต้อง นะครับ ในส่วนนี้คือส่วนที่เราจะต้องใช้ for loop วนเพื่อที่จะสร้างมันขึ้นมานะครับ โอเคไหมครับ ส่วนนี้นะครับ เพื่อที่จะสร้าง list ขึ้นมาเป็นก้อนๆของข้อมูลนะครับ อันนี้คือข้อมูล 1 ก้อนก็คือ1 row ของ 1 row ของตัวนี้นะครับ1 row ของตัว Google Sheet นะครับนี่ 1 ก้อนแล้วก็จับ 1 ก้อนนั้น push ลงไปหรือยัดลงไปในตัว list ตัวนี้โอเคไหมครับ เราต้องทำการ เอา 2 อันมายำกันนะครับ ก็คือส่วนของ Google Sheet กับส่วนของโค้ดตัวนี้นะครับ เรากลับไปที่ตัว Google Sheet เราก็เอาส่วนที่เชื่อมต่อ Google Sheet มา เอามาทั้งหมดเลยดีกว่าครับ เอามาทั้งหมด เดี๋ยวนะ ตั้งแต่บรรทัดที่ 3 ลงมาเลย นะครับทั้งบล็อกของมันนะครับ บล็อกที่อยู่ใน for loop ตรงนี้ บล็อก for loop ผมก๊อปมาเลยนะ เสร็จแล้วก็เอามาวางที่นี่ เดี๋ยวผมจะ กันพื้นที่ไว้ก่อน อันนี้ mark ไว้นะ เดี๋ยวเราต้องเอามาใส่ใน for loop นะครับ กันพื้นที่ไว้ก่อน เดี๋ยวจะงง โอเค ผมก็เอาโค้ดมาวาง ปึ๊บลงไปนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ผมไม่เอาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมทิ้งไปเลยนะครับ เอาทิ้งไป ปึ๊บ แล้วผมก็เอาตัวนี้มาแทน อันนี้มาแทน ผม คัดไปนะครับ คัด เสร็จแล้วผมก็มาวางใน for loop วางมันลงไป โอเค เดี๋ยวขอ จัดให้มันดูง่ายหน่อย กดแท็บ กดแท็บ โอเค อยู่ใน for loop เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ดูนะครับว่า ตัวเนี้ยมันจะ gen ให้เราได้ไหมนะครับ ทีนี้ ในแต่ละรอบนะครับ ที่มัน gen มันก็จะได้ใบตัวนี้มา1ใบ ทีนี้ในแต่ละใบในแต่ละรอบนะครับ อย่างเช่นรอบแรก ที่มัน gen เนี่ย นะครับ มันก็จะต้องเอาข้อความนกจิบตัวเนี้ยไปแสดงแล้วก็เอารูปภาพที่เป็นรูปภาพตัวนี้ไปแสดงด้วยนะครับ รูปภาพตรงนี้ก็จะเป็นรูปของผู้เรียนใช่ไหมครับ เมื่อกี้ที่เราทดลองกันมาดูกันมาก่อนหน้านี้แหละ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องเข้าไปแก้ในตัวนี้ ผมยืดออกมา ก็คือในส่วน URL ตรงนี้นะ URL ที่เป็นรูปภาพ ผมก็แก้ให้เป็นตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ผมคอมเมนต์ทิ้งไป เสร็จแล้ว อันนี้คือรูปภาพนะครับ แล้วก็ตรงข้อความตรงนี้ ผมก็จะแก้ให้เป็น pname แล้วกัน ตรงนี้นะ ไม่ผิดนะครับ บรรทัดที่ 47 เอาละ กด save แล้วก็ deploy ครับ เอาตัวเราเตอร์เราทำมาแล้วใช่ไหม test flex 2 ทำไปแล้ว อ่ะ โอเค งั้นผมก็กด deploy เลยครับ ทำให้ใช้งานได้ โอเค ผมมาที่ตัวแชทบอทเลยแล้วกัน ครับ ผมก็เรียก test flex 1 2 3 กด enter เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อมูลของแต่ละใบก็เกิดจาก for loop แต่ละรอบนะครับ ของผมมันมี 4 ใช่ไหม1 2 3 4 นะครับ มี 4 flex ครับ ใหญ่ได้ไหมมีอยู่ 4 flex 1 2 3 4 อันนี้ก็คือนกจิบ กำปั่นทอง อีหนัก กบสุวรรณใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเทียบตัวนี้ ก็ถูกต้องนะครับ นี่นกหยิบ นกหยิบ กำปั่นทอง อีหนักกบสุวรรณแล้วก็มีรูปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่า เราสามารถที่จะสร้าง Flex ขึ้นมา ให้เป็นในรูปของ Dynamic ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ ข้างล่างตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปก็ใส่ได้เนาะก็ดึงไปแล้วก็ใส่ เข้าไปในตัวโค้ด ต้องอ่านตัว JSON ตัวนี้ให้ออก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะสร้างเป็นปุ่ม สมมุติว่าผมอยากจะสร้างเป็นปุ่ม อยากให้มีปุ่มด้วยตรงนี้นะครับ ปุ่มสั่งซื้ออะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปออกแบบ Flex ตั้งแต่ตัวนี้เลยครับ เนี่ย ตั้งแต่ Flex ตัวนี้นะครับ โดยการใส่ปุ่มเข้าไป ก็ไม่ยาก เราเคยทำมาอยู่แล้วเนาะเราก็ใส่ปุ่มเข้าไปได้นะครับ ก็ทำการ add เข้าไป อย่างเช่นผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสักอันหนึ่ง เอาเป็นใบแรกแล้วกันนะครับ เป็น Flex ใบแรก ผมก็จะใส่ปุ่มไป ผมก็จะใส่ปุ่มไปแถวๆนี้ button อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่มาแล้ว action นี่ครับ อันนี้คือ button ที่เราสร้างใช่ไหม อันไหนเอ่ย button ตัวนี้เนี่ย อ๋ออยู่นี่นะฮะ label สั่งซื้อ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนตัว action ตัวนี้ครับก็ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ว่าเราจะเอาไปใช้งานได้ยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ set action ให้มัน ส่งข้อความออกมา ประมาณนี้ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเซตเป็น สีได้นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้สมมติเราทำปุ่มตัวนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ กลับไปสู่step เดิมครับ ก็คือ เราก็จะได้ตัว JSON message ออกมา เอา JSON message ไปใส่ในโค้ด ตัวนี้นะครับ แต่ว่าการเอา JSON ตัวนี้ไปใส่นะครับ ต้องเช็คให้ดีนะครับ เราต้องตัดหัวตัวนี้ออก อย่างเช่น JSON message ตัวที่เห็นตัวนี้นะครับ เราต้องตัดหัวส่วนนี้ออกไปนะ เนี่ยตัดหัวส่วนนี้ออกไป เพราะนั้นเวลาเราก๊อปเราก็ก๊อปเฉพาะส่วนนี้มา โอเคไหมครับ ตัดหัวตรงนี้ออกไป เพราะว่าเดี๋ยวหัวตัวนี้เราไปเติมในตัวของเราเองนะครับ ตัวนี้ตัดหัวตรงนี้ไปนะ แล้วเราไปเติมเอาเอง ที่ด้านล่าง ก็คือเราจะไปเติมตรงนี้เองนะครับ เป็น format ของ ตัวที่จะเอาใส่เข้าไปในตัว LINE ครับ อันนี้นะครับก็ให้ยึดตัว format ตัวนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแสดงผลออกมาไม่ได้ โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราไปกันถึง ครบทั้ง 4 อันแล้วเนาะก็คือสร้าง Dynamic Flex แล้วก็เอา Flex ที่ได้เนี่ยไปแสดงเป็นรายการสินค้า ที่ปรากฏอยู่ในตัว แชทบอทของเรา โอเคครับ ก็ในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในคาบหน้าเราก็จะมาทำในส่วนที่สูงขึ้นไปกว่านี้นะครับทำให้เป็นระบบซื้อขายได้ด้วย นะครับ มีการ add order มีการ delete order ครับ มีการ จ่ายเงินอันนี้นะครับ ยืนยันการจ่ายชำระเงิน ส่งหลักฐานการจ่ายเงินอะไรประมาณนี้ครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ